สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ป๊อบเงินโบราณนะครับผม นี่ ก่อนส่งของครับ 3 เม็ดนี้นะครับ ตาสวยๆนะครับเต็มๆ ก่อนส่งของก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะอัดคลิปประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันก่อน แล้วก็ส่ง ก็ขอบคุณพี่ๆลูกค้า 3 ท่านเลยนะครับ ที่ปิดนะครับผม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับผม ไปดูครับ อันนี้ก็ด้านหน้าของพดด้วงที่ปิดไปนะครับ เป็นตาพระนารายณ์นะครับ นี่ หน้าเต็มบนเต็มทุกเม็ดเลยนะครับ สวยๆครับ เต็มบนล่างทุกเม็ด ตัวบนน่าจะเป็นบล็อกแปลกครับผม บล็อกหายากเนาะ กับตัวนี้เนาะ อีกตัวนี้ก็เป็นบล็อกธรรมดานะครับ แต่ว่าก็สวยนะครับ ตาลึก นี่ฮะ สภาพสวยๆนะครับ ก่อนส่งของก็จะมาให้ชมกันประมาณนี้ทุกวันนะครับ <coughs> ก่อนส่งของก็เอามาให้ชมกันก่อน นี่ เพิ่มเครดิตไปในตัวครับผม พดด้วงอยุธยานะครับ ขนาด 1 บาท พุ่งข้าวบิณฑ์ตาพระนารายณ์นะครับ อันนี้ก็ส่งไป 3 เจ้านะครับ คนละเม็ดพอดีนะ ก็ขอบคุณมากนะครับผม ที่ลูกค้าที่อุดหนุนกันนะครับ นี่ฮะ สภาพสวยๆครับ ส่งของวันนี้วันละนิดนะครับผม วันละนิดวันละหน่อยนะครับ พอได้กำไรเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะเอามาให้ชมใหม่เนาะ พูดไม่ค่อยเก่งครับผม ติดๆขัดๆชิบหายเลยครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ไปส่งของก่อน สวัสดีครับผมพี่ๆ